คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะนะคะเช่นเคยค่ะเชื่อว่าน้องๆคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรอคอยจะเจอกับคุณครูโปโป้อยู่นะคะสวัสดีค่ะคุณครูโปโป้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่นิตานะครับแล้วก็สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ
เราเรียนเรื่องการบวกการลบไปแล้วนะครับเพราะนั้นในครั้งนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องของการคูณ
โอ้ ที่ท่องสูตรคูณ
นะคะ <laughs> นะจริงๆก็คือพื้นฐานของเราเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนเลขที่สูงขึ้นไปเนี่ยสิ่งที่น้องๆต้องมีก่อนเลยก็คือเป็นเรื่องของการบวกการลบอันนี้คือถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับส่วนการคูณการหารเนี่ยก็จะยากขึ้นมานิดนึงแต่ว่าถ้าเรามีความรู้ในเรื่องของการบวกการลบเลขเนี่ยคูณหารไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ
ค่ะ
โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการคูณกันนะครับเพราะนั้นการคูณคืออะไรครับการคูณก็คือการบวกจำนวนที่เท่ากันหลายๆจำนวนเข้าด้วยกัน
อ๋อเหมือนที่เราท่องสูตรคูณเราก็2คูณ2คูณ2คูณ2อย่างนี้แหละค่ะ
ไม่ใช่ครับบวกครับบวกพี่นิตาบวกครับหมายความว่า2บวก2บวก2บวก2ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นแม่3ก็คือ3บวก3บวก3ไปเรื่อยๆใช่ครับเปรียบเทียบครับก็คือการคูณก็คือการเอาตัวเลขที่เหมือนกันเนี่ยมาบวกเข้าไปด้วยกันนะครับเพราะนั้นถ้าน้องๆเนี่ยเข้าใจเรื่องของการบวกลบเลขหรือว่าการนับตัวเลขได้อยู่แล้วเนี่ยการคูณก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่าย
อ้าว ขออภัยค่ะ อ๋อ นั่นคือการคูณ ค่ะ
นะครับผมคราวนี้เราสามารถแสดงการคูณได้นะครับด้วยจำนวน2จำนวนคราวนี้ปัญหาอย่างหนึ่งเลยที่น้องๆมักจะสับสนกันนะครับก็คืออย่างที่ครูโปโป้บอกนะครับว่าถ้าเป็นสัญลักษณ์ตัวเลขเนี้ยอย่าง2คูณ3 3คูณ2เนี่ยน้องๆหลายๆคนไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่พอเป็นเรื่องของตัวโจทย์ตัวคำพูดเนี่ยน้องๆจะเริ่มมีปัญหาละ
ค่ะ เหมือนไม่เข้าใจโจทย์
1ไม่เข้าใจโจทย์2อาจจะเป็นสิ่งที่ครูเนี่ยต้องการให้เราเขียนตามโจทย์
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าพี่นิตาจำได้เนี่ยก็จะมีเรื่องของเวลาที่ครูเขียนโจทย์มาแล้วเวลาที่เด็กเนี่ยได้ตอบคำตอบไปเนี่ยคำตอบถูกครับแต่ว่าวิธีการเขียนผิด
อื
อย่างเช่น 2คูณ3กับ3คูณ2อย่างเงี้ย
ม มันก็ตัวเลขเดียวกัน
เราเรียนสูงขึ้นไปแล้วเรารู้อยู่แล้วครับว่าการคูณเนี่ยมีคุณสมบัติของการสลับที่เพราะนั้น2คูณ3หรือว่า3คูณ2เนี่ยคำตอบได้เท่ากัน
ค่ะ
แต่เวลาที่เราแปลความหมายจากตัวโจทย์เนี่ยในระดับของชั้นประถมเนี่ยครูโดยส่วนใหญ่มักอยากให้ นักเรียนทุกคนเนี่ยเขียนได้ตามรูปแบบที่เขากำหนดเอาไว้ นะครับโดยปกตินะครับตัวเลข2ตัวที่เราใช้กันเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยเรามักจะพูดแบบง่ายๆครับก็คือเราจะให้จำนวนกลุ่มเป็นตัวเลขตัวหน้านะครับแล้วก็คูณด้วยจำนวนอีกชุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นจำนวนสิ่งของในกลุ่มแล้วก็คำตอบที่ได้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นผลคูณนั่นเองนะครับความหมายคือตัวอย่างครับเช่น3คูณ2เมื่อกี้ครูโปโป้บอกไปใช่ไหมครับ3คูณ2ความหมายก็คืออาจจะมีของทั้งหมด3กองแต่ละกองมีของ2ชิ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ก็เลยเขียนเป็น3คูณ 2เวลาที่เราพูดถึงการคูณเนี่ยเมื่อกี้ครูโปโป้บอกไปนะครับว่ามันคือการบวกตัวเลขที่เหมือนกันเนี่ยเข้าไปใช่ไหมครับเพราะนั้นความหมายก็คือเรามีของ2ชิ้นอยู่ทั้งหมด3กองเอามารวมกันก็คือ2บวก2บวก2ก็คือเป็น6นั่นเอง
ค่ะ อือหือ ค่ะ อื
นั่นหมายความว่า3คูณ2เนี่ยก็จะเท่ากับ6
ม ค่ะ
แต่คราวนี้เวลาที่เป็นสัญลักษณ์อีกอันนึงครับสมมุติเราบอกว่ามีของ2กองกองหนึ่งมีของ3ชิ้นนะครับสัญลักษณ์ที่เราจะเขียนเนี่ยเราจะเขียนเป็น2คูณ
ค่ะ ค่ะ
3นะครับเพราะนั้นคำตอบมันคือเท่ากันใช่ไหมครับก็คือเป็น 6แต่ว่าเพียงแต่ว่าแค่เขียนสลับที่กันนั่นเอง
ใช่ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้นตอนนี้น้องๆที่ยังอยู่ในระดับประถมนะครับอาจจะยังงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเขียนสลับที่กันไปกันมาแล้วบางครั้งผู้ปกครองเนี่ยก็อาจจะงงว่าทำไมคำตอบก็ถูกต้องแล้วนี่แล้วทำไมคุณครูถึงให้ผิดเพราะว่าในเรื่องของการเขียนเนี่ยครูเขาอยากให้เราเขียนได้ตรงตามประโยคข้อความนั่นเองนะครับ
มีประเด็นดราม่าเยอะมากในโลกโซเชียลค่ะเอามาถามว่าทำไมอันนี้ก็เท่านี้แล้วทำไมถึงไม่ได้เท่านี้ทำไมครูถึงให้ผิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมคราวนี้นะครับเทคนิคตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะเรียนเรื่องของการคูณให้คล่องเลยนะครับแน่นอนครับน้องๆต้องท่องสูตรคูณได้นะสูตรคูณที่ครูโปโป้แนะนำเลยนะครับก็คือปกติเนี่ยน้องๆก็น่าจะท่องสูตรคูณกันตั้งแต่แม่2ถึงแม่12บางคนก็ท่องเป็นแม่13หรือว่าบางโรงเรียนก็ไปถึงแม่ 25แต่จริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคเนี่ยอยู่ที่แม่2ถึงแม่9ครับ
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะ
ทำไมถึงเป็นแม่2ถึงแม่9เพราะว่าตัวเลขของเราเนี่ยเวลาเรานับตัวเลขเนี่ยมันจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับ
นิ้วเหรอคะ
<laughs> นะเราจะมีเลข0เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8แล้วก็เลข 9นะมันก็จะมีทั้งหมด10ตัวครับเพียงแต่ว่าเลข0เนี่ยนะครับอะไรคูณ0ก็จะได้ 0เพราะนั้นเราจะไม่มีสูตรคูณแม่0นะครับ0
เห็นไหมตามนิ้วอืม ค่ะ
1 0 0 2 0อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ
ค่ะ
นะส่วนในขณะที่แม่1แม่1 เนี่ย
คูณอะไรก็ได้ตัวนั้น
อะไรคูณกับเลข1ก็จะได้ตัวมันเอง
อ๋อ
เพราะนั้นแม่1ก็จะไม่มี
มาโผล่แม่สองเลย
ใช่ก็จะมาโผล่แม่2เลย
แล้วทำไมครูให้ท่องแค่ถึงแม่เก้าล่ะคะ
เพราะว่าตัวเลขเรามี เลข2ถึงเลข9แค่นั้นครับ
อ้าวแล้วไม่ท่องเผื่อแม่10แม่11แม่12
เพราะพอเป็นแม่10แม่11แม่12เนี่ยถ้าน้องๆได้เรียนสูงขึ้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของการทดตัวเลข
อ๋อ
เพราะนั้นหลักการจริงๆแล้วครับง่ายๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นการบวกการลบการคูณการหารเนี่ยตัวเลขที่เราจะต้องจำให้แม่นเลยก็คือชุดตัวเลขตั้งแต่เลข1ถึงเลข9 บวกกันลบกันคูณกันแล้วก็หารกัน
ค่ะ จริงๆมันถ้าสำหรับพี่นิตานะมันอยู่ในหัวเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าเราเรียนไปเยอะแล้วครับจนมันกลายเป็นเรื่องปกติแต่ว่าในขณะที่น้องๆเนี่ยบางคนอาจจะเพิ่งเรียนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยคล่องกับเรื่องพวกนี้ในขณะที่น้องๆที่เรียนสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเริ่มคล่องกับเรื่องพวกนี้มากขึ้น
แต่ว่าน้องๆที่มาโชว์ความสามารถในเด็กดีเรนเจอร์นี้ท่องแม่13กันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นครูโปโป้ท้าพินิตาเลยท่องสูตรคูณแม่7
ลองดูนะคะ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84
ตบมือตบมือตบมือ
เก่งมาก
ทำไม ครูโปโป้ถึงให้พี่นิตาท่องสูตรคูณแม่7รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
เพราะน้องไอซ์ไงน้องไอซ์เคยบอกเอาไว้ว่าแม่7เป็นแม่ที่ตัวเลขจะไม่ซ้ำกัน
อ๋อ
ก็เลยท้าทายพี่นิตาเลย
ไม่ซ้ำยังไงคะครู
ก็7 1 7 7 2 14 7 3 21คือตัวเลขเนี่ยตัวเลขข้างหลังมันจะไม่ซ้ำกัน
เลยอ๋อ
ใช่
ยกเว้น71เป็น77
นะครับเพราะนั้นเวลาที่เราเรียนเรื่องของการคูณเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยการคูณเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของการหารด้วย
ค่ะ
นะเพราะนั้นถ้าน้องๆได้การคูณเนี่ยการหารก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งที่ครูโปโป้อยากจะฝากไว้นะครับก็คือการนับเลขที่เป็นลักษณะของการเพิ่มหรือว่าลดเท่าๆกัน
ค่ะ
นะครับก็จะสามารถช่วยเหลือในเรื่องของการคูณแล้วก็การหารได้นะครับตัวอย่างเช่นครับอย่างเช่นเรามีตัวเลขเริ่มต้นที่10นะครับแล้วเราบอกว่าบวกเพิ่มไปทีละ2ก็คือจาก10ก็เป็น12 14 16 18 20
ค่ะ 12 14 16 18 20 22 24
อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เราค่อนข้างที่จะเข้าใจรูปแบบของตัวเลขมากขึ้นกรณีของการเป็นจำนวนที่ลดลงก็ทำได้ในทำนองเดียวกันนะครับอย่างเช่นครูโปโป้มีตัวเลขตั้งต้นเอาเลข20ละกันแบบเมื่อกี้เลยนะครับลดลงทีละ2ครับ
ค่ะ 20 18 16 14 2 10 8 6 4 2 0
<laughs> นะครับเนี่ยการนับเลขแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปใช้ในเรื่องของการหารแล้วก็จริงๆแล้วการคูณก็ใช้หลักการเดียวกันได้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้องๆท่องสูตรคูณได้เนี่ยง่ายเลย
ค่ะ
แต่ถ้าน้องๆยังท่องสูตรคูณไม่ได้เนี่ยก็ใช้วิธีการแบบนี้ครับอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ครูโปโป้บอกว่า3คูณ2ได้อะไรคำว่า3คูณ2ความหมายก็คือมีของ3กองกองละ2ชิ้นเวลาที่เรานึกหรือว่าท่องสูตรคูณไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็นวิธีการเอา2มาบวกกัน3ครั้ง
ก็ได้
ก็จะเป็น2บวก2บวก2ก็จะเป็น6 อย่างเงี้ยนะครับ
6 ค่ะ
หลักการของเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับซึ่งมันก็จะเป็นตัวที่ต้องฝึกครูโปโป้ใช้คำนี้เลยนะต้องฝึกฝนครับต้องฝึกฝนให้ดีว่าในเรื่องของการคูณเนี่ยเป็นยังไงนะครับฝากน้องๆเอาไว้เลยนะครับเรื่องของสูตรคูณนะครับถ้าน้องๆอยากเก่งเรื่องของการคูณนะครับสูตรคูณแม่2ถึงแม่9นะครับเป็นตัวช่วยเหลือที่ดีมากๆ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าพี่นิตาโชว์ท่องแม่2ถึงแม่9เลยได้ไหมคะ
<laughs>
ก็วันนั้นน้องพรรษาโชว์ท่องสูตรคูณตั้งแต่แม่2ถึงแม่12
กลัวพี่นิตาท่องแพ้น้องพรรษา
<laughs> ครูค่ะอย่าประมาทพี่นิตานะคะอย่างน้อยพี่นิตาก็เก่งกว่าจ๋อค่ะ
<laughs> นะเจ้าจ๋อท่องสูตรคูณแม่สองได้ยังเนี่ย
<laughs> ได้แล้วจ๋อได้แล้ว
จริงเหรอ
2 ได้3ผิดผิดถูกถูกบ้างแต่ก็ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องให้เจ้าจ๋อท่องสูตรคูณโชว์ในรายการซะแล้วแหละ
ได้พี่นิตาบอกตลอดว่าถ้าเกิดคุณครูโปโป้มาหรือเปิดเพลงสูตรคูณเมื่อไหร่ต้องท่องสูตรคูณให้พี่นิตาฟังหนึ่งแม่
อืมครับผม
งั้นเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะแต่เดี๋ยวเจอกันใหม่ใช่ไหมคะครู
ใช่ครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยก็จะมีโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการคูณนะครับมาก็น้องๆเนี่ยได้คิดกัน
ต้องเตรียมกระดาษปากกาไหมคะ
ไม่ต้องครับผม
โอเคเพราะว่าเราต้องมีในหัว
นะ ใช่นะครับเพียงแต่ว่าฟังโจทย์ให้ดี
ได้ค่ะถ้าอย่างไรวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณครูโปโป้ก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้